สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Excellence Insight วันนี้เรามาชวนคุยเรื่อง Teaming ครับ คำนี้อาจจะฟังดูคล้ายกับ Teamwork ที่เราคุ้นๆกัน แต่จริงๆ แล้วมันไม่เหมือนกันเลย Teamwork คือสิ่งที่เราคิดถึงเวลาเรานึกถึงทีมถาวร คนกลุ่มเดิมๆที่ทำงานร่วมกันยาวๆ มีโครงสร้าง มีความไว้วางใจ มีการสร้างทีม มีเวลาให้เรียนรู้กันและกัน ซึ่งแน่นอนว่าแบบนั้นก็ดีครับ แต่ในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนเร็ว เคลื่อนตัวตลอดเวลา องค์กรต้องตอบสนองเร็ว มีโครงการเฉพาะกิจเยอะ และแต่ละโปรเจกต์ก็อาจไม่เคยมีมาก่อน เราจะมานั่งสร้างทีมแบบเดิม มันไม่ทันแล้ว นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่เรียกว่า Teaming ซึ่งเอมี่ เอ็ดมอนสันจาก Harvard Business School อธิบายไว้ได้อย่างน่าสนใจมาก Teaming คือการทำงานร่วมกันในลักษณะทีมเฉพาะกิจ หรือทีมแบบพลวัตที่เกิดขึ้นเฉพาะกิจเพื่อภารกิจเฉพาะหน้า แล้วก็อาจจบลงเมื่อโปรเจกต์จบไป ทีมแบบนี้ไม่ได้มีเวลาให้ค่อยๆรู้จักกัน ไม่ได้มีโครงสร้างชัดเจนมาแต่แรก แต่ต้องร่วมมือกันให้ได้เลยทันที เหมือนกับการเล่นบาสเกตบอลข้างถนนครับ ใครมาก็จับคู่เล่นกันเลย จะรอฝึกซ้อมก่อนก็ไม่ทันแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น โลกของงานในวันนี้มันซับซ้อนมากขึ้น โปรเจกต์หลายอย่างต้องอาศัยความรู้จากหลายด้าน ต้องเอาคนจากสายงานต่างๆ มารวมตัวกันแบบข้ามแผนก ข้ามระดับ ข้ามวัฒนธรรม และบางครั้งยังข้ามทวีปเลยด้วยซ้ำ หนึ่งในตัวอย่างที่ผมชอบมาก คือการสร้าง Water Tube หรือสนามว่ายน้ำโอลิมปิกที่ปักกิ่งในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่รวมคนจากหลายประเทศ หลายวัฒนธรรม หลายสาขาวิชามาทำงานร่วมกัน ทั้งวิศวกร สถาปนิก ดีไซเนอร์ นักวิทยาศาสตร์วัสดุ แต่ละคนไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยครับ แต่ต้องมาทำงานภายใต้กรอบเวลาเป๊ะๆ งบประมาณจำกัด และโจทย์ที่ท้าทายสุดๆ ทีนี้ลองคิดดูครับ จะทำงานร่วมกันได้ยังไงในสถานการณ์แบบนั้น เอ็ดมอนสันบอกว่า teaming ที่ดีต้องมีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์คือเครื่องมือ โครงสร้าง วิธีคิด วิธีการบริหาร เช่น การกำหนดขอบเขตงานให้ชัดเจน การรู้ว่าใครต้องทำอะไรก่อน ใครเป็นคนเชื่อมใคร หรือแม้แต่การมีเครื่องมือสื่อสาร เช่น บอร์ดออนไลน์ แชทกลุ่ม แชร์โปรไฟล์กันล่วงหน้า เพื่อให้ทุกคนรู้จักกันเร็วขึ้น ซอฟต์แวร์คือด้านพฤติกรรม ความสัมพันธ์ ความไว้ใจ การเปิดใจฟังกัน การยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ การกล้าแสดงความคิดเห็น ทั้งหมดนี้คือความปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety ซึ่งผมว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของ teaming เลยก็ว่าได้ ในทีมแบบนี้นะครับ เราจะหวังให้ทุกคนไว้ใจกันลึกๆ เหมือนเพื่อนสนิทคงไม่ได้ แต่เราต้องทำตัวเหมือนว่าไว้ใจกัน เพื่อให้บรรยากาศมันเปิดพอ ให้เรากล้าพูด กล้าถาม และกล้ายอมรับความไม่รู้ของตัวเอง ผู้นำที่ดีในโลกของ teaming จึงไม่ใช่คนที่สั่งเก่ง แต่คือคนที่สร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้ทุกคนกล้าคิด กล้าเสนอ และกล้าลองผิดลองถูก แล้วที่สำคัญเลยคือ ในทีมแบบนี้ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูครับ เพราะความล้มเหลวคือวัตถุดิบของการเรียนรู้ ทีมที่กล้าพลาด กล้ารับ กล้าเรียน กล้าแชร์ มันจะพัฒนาเร็วมากๆ เพราะไม่มีเวลาให้เรียนจากตำราแล้ว ต้องเรียนจากประสบการณ์จริงเท่านั้น องค์กรที่เข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ เขาจะไม่พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่จะหาวิธีใช้มันให้เกิดไอเดียใหม่ๆ เกิดการพัฒนา เกิดความเข้าใจข้ามสายงาน มีกรณีของบริษัทดานอนที่น่าสนใจมากครับ เขาทำโครงการที่ชื่อว่า Networking Attitude โดยเปิดพื้นที่ให้คนจากคนละแผนก มารวมตัวกันในโปรเจกต์พิเศษชั่วคราว ลองทำอะไรใหม่ๆ โดยไม่มีหัวหน้า ไม่มีโครงสร้างตายตัว ผลก็คือนอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้ว ยังเกิดวัฒนธรรมใหม่ที่ทำให้พนักงานกล้าคิด กล้าเชื่อมโยง และมีความเข้าใจกันมากขึ้นข้ามสายงานด้วย สิ่งที่อยากชวนคิดก็คือ ถ้าเราจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรให้รองรับ teaming ได้จริง ๆ เราต้องเริ่มจากการเชื่อมั่นในผู้คนก่อนเลยครับ ต้องเชื่อว่าคนมีความสามารถมากกว่าตำแหน่ง ต้องกล้าเปิดโอกาสให้คนข้ามแผนกมาคุยกัน ต้องกล้าทำให้การไม่รู้กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในองค์กร เพราะในโลกที่ไม่หยุดนิ่งแบบนี้ ความรู้ที่แน่นที่สุดอาจล้าสมัยที่สุดได้ในพริบตา แต่ความสามารถในการเรียนรู้ร่วมกัน ยังไงก็ไม่มีวันล้าสมัย หวังว่าบทสนทนาในวันนี้จะช่วยให้เราคิดใหม่กับคำว่าทีมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้องค์กรของเราก้าวสู่ความเป็นเลิศแบบยั่งยืน ขอบคุณที่รับฟังครับ